เก้าสิบห้าที่ผู้นับบ่ เตี้ยเป็นเบิดน้องเย็นได้เตี้ย
มาโลดบ่เป็นนั่นดอก
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ผมคู่กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮากับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการลงหนองจับปลาครับ
บ่แล้ว
อ่าพิกัดมื้อนี้ก็เป็นหนอง Ban Wang Hang ครับตำบลสอยพราวนะครับอำเภอหนองหานจังหวัด อุดรธานีครับ
มันมั่งแล้วป่า
อ่าบัตรก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกที่นั่งนะครับ มาลุ้นกันครับปลาหนองสาบ่ใหญ่ครับประมาณ หนึ่งไร่นี่แหละครับพี่น้องบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับสิเป็นจังไดนะครับเอ้าจังหวะแรกยกแล้วครับ น้ำก็จะลึกเนี่ยจักหน่อย ปลายังไม่ทันแตกครับเอาอุ้ยโดดอุ้ยปลานิ่นปลานิ่นตัวบักใหญ่เลยโดดเอามาลุ้นกันครับ เอา เริ่มยกกันแล้วเอาโดดแล้วเริ่มโดดแล้วครับพี่น้องเริ่มโดดแล้วครับเริ่มโดดแล้วทางพุ่นเอา
เกิดบังดูคนน่ะ
พุ่นครับฟังทางพุ่นครับเอาแล้วครับพี่น้อง อู้ปลานิ่นใส่งามครับพี่น้องปลานิ่นใหญ่ ใส่ใหญ่ใส่งามดีครับ เอา
โอ้ย
อู้ทางพุ่นน่ะโดดแล้วครับตรงหัวฟังหัวมุมพุ่นครับพุ่นน่ะโดดแล้วโดดแล้ว
ปลาตัวเดียวคุ้มค่าเลยปลานิ่นแม่นี่มันมันน้อยๆเลย
เอา
ปลา แลด
เอานี่ก็โดดแล้วอุ้ยโดดออกโดดออก เริ่มเข้าแล้วพี่น้องเริ่มแตกฝูงแตกหมูเอา นี่ครับ เอาพุ่นแล้วครับโอ้เขาดีอยู่พี่น้องเขาดีอยู่ปลานะครับ ตอนนี้เป็นปลาที่เห็นกับปลาจีนแล้วครับปลาจีนปลานิ่นครับ ปลาจีนปลานิ่นครับ
พุ่นน่ะ
เอา
ฟังไว้น่ะเนาะ
สิเป็นยังไงครับพี่น้องมาลุ้นกันทางพุ่นนี่งุ้มหมอเลยพุ่นว่าทางพุ่นไอ้แหวันตุ่มฟังครับพุ่นน่ะทะลุปะเนาะ พุ่นละครับนี่แหละครับ
นิ่นยังว่าอยู่
จับเอาเรื่องสิละอื้อว่าสันว่า แหเดียวสิบ่ได้หลายจะบ่ <laughs> พุ่นละครับไล่เอาเรื่องสั้นละครับพี่น้องไล่เอาเรื่องสั้นละ ไล่เอาแบบนั้นเลยพี่น้องไล่เอาแบบนั้นเลย เอา เอาเอาเอาเดือดเดือดเดือดฟังปุ่นก็ได้ เอาปลาจีนครับพี่น้องปลาจีน เออเอา คนกำลังกวนน้ำปลากำลังโดดดีครับพี่น้องเอาผลทางผลกับเขาครับ
ของตัวของตัวใหญ่ฮอดบ่เห็น
เอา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 
โอ้ยตัวซ้ำนั่นบ่ตู้
กำนันตัว
บ่หมานคือเพิ่นเด้
<laughs> เขาบ้านมา
ชะโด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 พี่น้องอุ้ยอุ้ยชะโดใหญ่ ชะโดใหญ่ชะโดใหญ่ อุ้ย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 ลุ้นกันครับพี่น้องโอ้ยอุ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 ้ย เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องชะโดใหญ่ โอ้ยโอ้ยลุ้นกันครับได้บ่ได้บ่ได้บ่ โอ้ยเสียวเดี๋ยวเนาะ โอ้ยสะดุ้งน้อยครับเจ็ดสองโอ้ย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 ลุ้นน้ำเพิ่นนะพี่น้องอื้อล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูมาเสียวเถอะเนาะเนาะ เออ เอาหางสูบอีกต่างหาก เอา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  เอาหัวสูบหัวสูบ <laughs> โอ้ยเอาช่วงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เกือบเนาะนี่ รุ่นระทึกเลยพี่น้องเอาสุดยอดครับผม ได้มาแล้วครับปลาชะโดครับ เอ้ยเอ้ยโดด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 เอ้ยเอ้ย
อีกแล้วปลานั่นบัด อันนั้นปลายัง ไปกิน
ปลาเลี้ยงปลาจีนนะครับพี่น้องโดดดีครับ เขาเขาบาดละตัวอยู่ <laughs> เอาเรียบร้อยครับสะดุ้งหุ่นเขาดีครับพี่น้องสะดุ้งหัวฟังน่ะเขาดีครับ
ออกแล้วตัวนั้นก็ได้
ได้ได้ดีครับ เอา
ออกสะดุ้งแล้ว
กำลัง ดึง ข่าวเขาครับ โอ้ย
บาด
ชะโดอีกแล้วครับพี่น้องชะโดอีกแล้วครับ
อยู่แล้ว
ไปเขาเขาสะดุ้งไปเอ้าวุ่นน้ำวุ่น
อ้าวทางนั่นอีกแล้วบาดนี้
เอาอันนั้นปลาจีน ชะโดชะโดเอา เขาสะดุ้งนี่บ่พี่น้องมันมาทางนี้มันมาทางนี้ เหียบ้านเขาไปหมุงหัวมุมทางหลังคนนี้เป็นอย่างนั้น โดดมาทางนี้แหละพี่น้องชะโดใหญ่อีกแล้วหนึ่งตัว สิได้บ่ครับไผสิได้
ตัวไรยังบ่เห็นหยังดอก
ชะโดชะโดชะโด โดดดีครับตัวใหญ่ครับชะโดใส่ใหญ่ดี ผมมาอยู่ฟังพุ่นครับ
อันย้อนขึ้นมาเหรอ
ปลาโดติ
เอาได้แล้วครับพี่น้องเสี้ยนดอนเสี้ยนดอน เออ ได้ชะโดหนึ่งตัวครับ
ขึ้นนี้จาก
ป่า ย่านี้
เอา
ยอดสะดุ้งขึ้นนี้จากกันเว้ย
สะดุ้งนั่นได้ดีครับพี่น้องเขาเกือบสุดจังหวะเลยนะครับตรงหัวมุมฝั่งนั้นครับปลาจีน
ขึ้นจะค่อยโดดไปว่าดิแม่
ยอดจะดุ้งขึ้นค่อยโดดไปหาวันนี้
เจ้าหูจัก
ปลาจีนก็สิใส่ประมาณโลเกือบสองโลครับพี่น้องที่เห็นนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็มีปลาตะเพียนปลานวลจันทร์มีปลาชะโดขึ้นมาสองตัวแล้วครับตอนนี้ เอาเอาเอายังขาดแล้วทางนี้ ขาดเรียบร้อยบ่ไปแล้วครับ
ว่าแล้วว่าหันใจ
ไปแล้วครับเอามาพี่บ่
อยู่เดี๋ยวแต่ว่าคันปลาโดบ่
โอ้ยโดดไปพุ่นแล้ว เอา เข้าบ่
เลยยกหัวไว้ล่ะจังได๋เจ้าสะดุ้งขึ้นปานหูจักเนาะ
ย่ำเขาตั้งใจ
อืม
เอานี่ครับเขาอยู่สองจังหวะนี้ครับสองตัวครับเอา พอได้ตังค์อยู่ครับบัตรหนึ่งร้อยบาท พอได้ได้ลุ้นกันอยู่ครับ
บ่โดดโดดอยู่ฟังพุ่นน่ะวุ้ยตั้งนั้น
เอามาเลยพี่น้องแห่ฟังวานฟังครับเส้นดอนจังหวะนี้ครับเฮิม เอา นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง โดดสองตัวครับ สองตัวกับปลานิ่นอีกตัวหนึ่ง
ปลาแรดละหั่น
เอา เอาฟังบุญกับเขาครับพี่น้องฟังบุญกับเขาครับ ชะโดตัวนี้ไปใส่นอโดดเด้งเด้งดงเด้งอยู่นี่ ว่าถ้ามีไปได้ทาง อึ๊บโดดอยู่พี่น้องโดดอยู่
พัดบุญไปบ่ลงบ่
เอาเอา
มันพันจอบอยู่
เป็นปลาจีนครับใส่
ก็จะได้บุมบั่มบุมบั่มเจ้าของ
โลกัวครับพี่น้องโลเกือบสองโลครับ แต่ละตัว นะครับมีปลาจีนปลาชะโดปลานวลจันทร์ปลานิ่น นะครับปลาตะเพียน นะครับที่เห็นอยู่นี่
ปลากินเล้ง บ่อนใหญ่ติ
สวัสดีสวัสดี สวัสดี มาลงมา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 เร็ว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  มามามา